กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเวลามาเที่ยวหลวงพระบางนะตักบาตรข้าวเหนียวนี่เราถึงแล้วนะครับถ้ำติ่งเป็นถ้ำหลุดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ
สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหกห้า
โอ้ร้อยปีเลยอันนี้อย่าง
เสือดวง
ด้วงหมดเลย
โอ้นี่ค่ะจักรยานตัวใหญ่มาก
จักรยาน
จักรยานทาเบิ้งเด้อทาเบิ้งเด้อ
ตัวจริงให้งามก็อยู่ในจอ
เอาอีกตัวหนึ่งสบอเนาะ
พี่เขาจำดาวได้
กำลังนั่งเรือไปน้ำตกตาดแซ่นะคะ
เป็นน้ำตกที่ต้องนั่งเรือไปเท่านั้นนะครับตอนนี้ไม่มีใครแล้วมีแค่ผมกับดาววัดเสียงทองนะอายุห้าร้อยกว่าปีเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆที่นี่ก็เป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะครับเมืองหลวงพระบาง
เราจะมาเดินตลาดเช้านะคะ
เออ
มาดูว่ามีอะไรบ้าง
พาไปดูของเยอะมากข้างใน
ใช่ห้าสิบ
ครับปิ้ง
ป้าถูกค่อยซื้ออยู่มันห้าสิบ
จะกินหรอเห็ดลายแห้งหอยอย่างนี้
หอยกาบ
นี่หอยโอดาวกระปูดาว เป็นเป็นด้วยบ่นี่
ตายแล้ว
ตายบ่
เอาลวกเลย
อ๋อลวกแล้วลวกแล้ว อันนี้อย่างนี้ดาว
ขนมแม่หลวง
ขนมบ่นี่
เจ้า
ขนมอย่าง
บาบินมีมาทอด
นี่ขนมบ้าบิ่นนะครับใหญ่มาก ทำจากข้าว
ทำจากข้าวแต่น้อยก็จะทำแป้ง
ปลา
อันนี้
พุงไง
หน่วยจะปักหน่วยจะกีบ
สุกกับต้นก็ อันนี้น่ะแค่เป็นโลโลแป้งพัน
อันนี้แปดพันโอ้
โล
พันอีหยัง
อันนี้น่ะของธรรมชาติเขา
ธรรมศาสตร์
ของธรรมชาติเขาอันนี้
กินยังไงจะสิเบิร์ดเนี่ย โอ้
อันนี้เป็นของธรรมชาติเลยนะ
เออตัวนี้แม่บอกแซ่บๆกล้วยแดงน่ะบักแดงแดง นี่กับตัวนี้ นี่ก็หน่อยบักแดงแดง
จันไง
โห
กระจัน
สิบพันมัน สิบพัน
นั่นน่ะสาวห้าพัน
สามห้าพันนี่ค่ะจักรยานตัวใหญ่มาก
จักรยาน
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 มันอยู่น้ำเอียงนี่ต้นไม้เหรอ
เอออยู่น้ำต้นไม้
ไงครับ
เอาไปไปไต่ไฟเอาคืน
อ๋อสายไฟเหรอ
เขาใช้วิธี เปิดไฟล่อมา
เออแข่งกันได้
อันนั้นเป็นดวงมันอ่ะ
เออดวงเขา
อ๋อดวงเขา
อันนี้ด้วง
ในในไว้ในนี้เขาไว้ในนี้เขาไว้หัดซ้ำเดือนก็ได้
มันอยู่น้ำดินหรือกรงใหม่
อยู่กกไม้ปลาย
อ๋อ
เอาไว้เอาไว้ในนี่ได้สามเดือนเลยเหรอ
เออสามเดือนเรา
มันสิบ่ตายมันตายหรือยังนี่
มันอยู่มันอยู่ในห้างมัน
อยู่ในฮะเราไว้แล้วมันนั้นไปขึ้นแล้วก็ออกจะออกเป็นแมงผีเสื้อใหญ่ๆแล้วก็บินไปไข่แล้วก็จะเป็นอันนี้
อ๋อแม่งอย่างนี้
มันแข็ง
บ่ เพื่อนเอาไปให้นางกิน
เอาไปเจียวนี่หว่า
บ่
อ๋อตำแจ้ไม่แห้งอ่ะเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่
อู้อันนี้ขายจังเลยนี่จักพัน
เออแค่เป็นขีดหว่า
อ๋อ
หลูมาอย่าเป็นเท่าไหร่เอา
ชื่ออย่าง
ไข่แผ่น
คล้ายๆสาหร่ายปะ
เออสาลาย แต่มันอยู่ในในแม่น้ำ แล้วเขาเอามาตักแล้วก็มาทอดกรอบ
ของกินเยอะมากเลยครับข้างในนี้อ๋อมีซอยไปทางโน้นอีกอันนี้ปลาอย่างนี้เลย
อันนี้น่ะ
ปลาบึกเหรอ
ปลาบึก
โอ้นี่คือปลาบึกนะครับ
ปิ้งปลาเด้อ
โตเท่าไหร่โตจักพัน
อันโตสิบพัน
เอาโตหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อสภาพหมูป้าคนในออกจอดำลาวได้
<laughs>
โบเฮ็ดเฮ็ดอันจะเป็นรีวิวตลอดมือมือวันนี่บอกจะไปตัดของสีมันรายการก็อยู่
จำได้
ใจ
อันเราไปรีวิวอันตัดของสีในวันโอ้ผู้ขับจะมีให้บ่จือเนาะ
เอฟซีบอก
โอ้ยอันโอ้ตอน
มึงก็มึงเจ้าบาทนี้แน่เข้าใจเข้าใจแม่
แม่มาไหน เดี๋ยวมันนี้ก็มาตลาดนี่เดี๋ยวถ่ายเอาถ่ายหัวไข่ป่านี่เด้
ถามเบิ้งเด้อถามเบิ้งเด้อ
เดี๋ยวพี่เสียละเม็ดค่อยละเดี๋ยวซื้อปูปลาค่อย ตัวจริงแห่งงามก็อยู่ในจอ
เอาอีกตัวหนึ่งสบอเนาะ
ว่าตัวจริงงามก็อยู่ในจอใช่ไหม
อ๋อนี่นะนี่นะ
เอาเอาได้ไหม
ควาย
หนังควาย
เอาไปยังไง
ไปกี
เขาเอิ้นเออเขาเอิ้นนั่งยำนั่ง
อ๋อเอาไปยำเหรอ
อันนี้น่ะเอาไปจี้
อ๋อเอาไปจี้
อันนี้เอาไปจืน
โอ้กล้วยไงเนี่ยมีบนละมันเหรอจะพัน
สิบพัน
โอ้นี่นี่บอก
เท่าไหร่
สิบพัน
นี่สิบพันใหญ่มาก
คือคือใหญ่แท้
ลูกเมียโถห้า
โอ้ กินยังไงเจสซี่เบิร์ดนี่
เธอเอาไปเธอ อดีตใจอยู่ป่ะ
สีหิวเมื่อจังเลยนี่คือใหญ่แท้โอ้ปวดปวดทางนี้คือใหญ่แท้ฮึ
อ๋อ อ๋อกล้วยธรรมชาติเหรอ
โอ้
สบายดี
ต้องโก
ขนมโค
ขนมโค อันนี้ใส่ยัง
อันนี้ใช้มักถั่วใช้หมูสี่อันห้าพัน
สี่อันค่ะ
เลยสี่อันห้าพัน
เอาอันนี้
เออ
ไทยเหือนเลยกะลีปับเปิดไทย
เราลาวอ่ะเออมักแป๊บ
บักแป๊บ
ขอบใจ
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 ใส่สุดท้ายนี่
โอ้ยตายไม่เห็นอะไร
เอียงน่ะ
ซึ่งวันนี้ใส่ตุยอันนี้ปิ้งกิน
ใหญ่แห้งเนาะ
ได้เลยใหญ่แห้ง
อันนี้แก้วบองบอก
แก้วน้ำผัก
แก้วน้ำ
แก้วน้ำพักอันนี้เท่าไหร่จะกินห้าพันกินกับข้าวเหนียว นี่มันหน่วยเอียง
อันนี้ไข่ลูกไข่
ไข่ลูกไข่โอ้
ของกินอาหารพื้นบ้านเยอะมาก ใครที่มาเที่ยวหลวงพระบางนะครับไม่ควรพลาดเลยนะที่นี่ตลาดเช้าหลวงพระบางครับ
อืม
อร่อยไหม
แซ่บ อร่อย
หอมมาเลย
ใช่
ตัวนี้หอมเลย
ตุยตุย รู้จักผักเนื้อควาย อืม
หอม
หอม
เขาเอามาทุบก่อนมันจะหอม อืม
แซ่บ
เดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวหลวงพระบางกันต่อครับวันนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เราอยู่ปะล่ะ เดี๋ยวจ่ายค่าที่พักก่อนนี่ครับเดี๋ยวเราอยู่อีกคืนนึง
ทำความสะอาดห้อง
บอบอเขาเป็นอนามัยบอ
อนามัยคือทำความ
ทำความสะอาด คลีน <laughs> ห้องดีอยู่นะ ข้างในนี่แบบราคาไม่แพงด้วยนะสองแสนกีบตีเงินเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท อืม ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่อ พร้อมยังดาวไปกับพี่หรือยังน้อง ไปเดี๋ยวเรามาแวะจ่ายค่ารถกันก่อน เราเช่าอีกวันหนึ่งเป็นสองวันแล้วนะครับแวะกินเฝอไม่ใช่เฝอมาแวะกินข้าวเปียก
ข้าวเปียกร้านเดิม
ร้านเดิม นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน น้ำมันหมด ยังหาน้ำมันเติมไม่ได้เลยตอนนี้เราก็น้ำมันยังขาดแคลนอยู่นะครับเดี๋ยวอาจจะขี่หาไปเรื่อยตามทางน่าจะมีตามร้านพวกร้านขายของอะไรพวกนี้ครับน่าจะมีอยู่ตอนนี้เรามาถึงถ้ำติ่งแล้วนี่จอดรถไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป อ๋อตรงนี้เป็นที่พักร้านอาหาร นี่นะครับ ไปติดต่อเขาก่อนอันทำติ่งมัน ไปจังไหน เขาเมาเรือบ่หรือจังไหนหรือเป็นหลอก
บอกข้ามไป
อ๋อ อ๋อ เขาบอกว่ามันต้องซื้อปีก็คือตั๋วนั่นเองข้างล่างนี้ โอ้นี่เขามีเรือ หลายแบบเลย ไปถามเขากันได้อันเลือกเลือกไปทำติงเขาซื้อมังไหนซื้อปีมังไหน ว่านี่ป่ะ
ไปทำติงสองคน
แจ็คพันครับ คนละสิบสามพัน อันนี้ที่เราเห็นนี่คือแม่น้ำโขงนะ ตรงนี้นะครับ โน่นนะครับที่เราเห็นตรงโน้นอ่ะคือถ้ำติ่งเดี๋ยวเราจะไปถ้ำติ่งกันนั่งเรือไปตรงนี้ไม่นาน
ไปกันเลย ตรงนี้ก็คือน้ำโขงนะคะ
นี่นี่ครับอ๋อมันจะเป็นสีเข้มกว่า
สีเข้มกว่า มันจะแบ่งสีกันนะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นคนละน้ำอันนี้น้ำโขงอันนี้เมื่อกี้น้ำอะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นน้ำน้ำอู
ใช่น้ำอูแต่แม่น้ำใหญ่มาก
นี่เราถึงแล้วนะครับถ้ำติ่ง เป็นถ้ำหลุดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ
มันเหมือนหน้าผาเลยเนาะ
ใช่ใหญ่มาก
อยู่ริมน้ำผา
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน
ขอบใจ
ไป ดาวสื่อตัวกัน สื่อตัวกัน นี่สื่อตัวสื่อปี้
จะกีบ
ตรงนี้ก็จะมาซื้อตั๋ว คนละสองหมื่นกีบ ไม่ได้มานานมาก สามสี่ ปีแล้ว
ถ้ำนี้นี่อย่างอีกถ้ำหนึ่งเลย
ข้างเทิงเป็นถ้ำใหญ่บ่
ไม่แหละ
อ๋อ
กว้าง
ในมันจะยาว
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ้ำใหญ่ก่อน ไปดาว เดี๋ยวเราจะไปถ้ำบนก่อนถ้ำใหญ่ นี่นะครับอยู่ริมน้ำโขงนี้เลยนะ ทึ่งมากเลยคนสมัยก่อนเขามาสร้างได้ไงเออเจ๋งมากเลย ไปเดี๋ยวเราพาไปดูนี่นะครับทางขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้
มันมีสองฝั่งถ้ำใหญ่กับถ้ำเล็กนะคะ
นี่ให้ดู โอ้ชันเหมือนกันนะ สบายดี โอ้ โหนี่ครับข้างในข้างบนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะเนี่ยครับที่เขาเอามาตั้งไว้แล้วก็มีเหมือนเป็นพระธาตุ น่าจะเป็นพระธาตุป่ะ แม่นป่ะครับเป็นพระธาตุป่ะเจดีย์ นี่ครับข้างบนนี้ก็จะมีเจดีย์อันนี้แค่ส่วนข้างล่างนะครับ ดาวบูชา ดอกไม้มาไหว้พระ อ่า
แต่เฮาสิ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นบูชามานะสิบพัน นี่เราก็มาไหว้พระตรงนี้
ที่เรียกว่าถ้ำติ่งก็เพราะว่าหินย้อยเป็นติ่ง
มีหินย้อยเป็นติ่งลงมาอย่างนี้
ใช่เขาก็เรียกว่าถ้ำติ่ง
เป็นถ้ำที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับนี่
อยู่ถึงแค่มันถ้ำอันภูห้าถ้ำนางสิบสอง
อ๋อถ้ำนางสิบสอง
ข้างเครื่องก็เป็นถ้ำนางสิบสอง
เราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ขอบใจ
ขอบใจ คนลาวน่ารักนะเวลาถามอะไรเขาจะแนะนำดีมากเลยเที่ยวลาวก็ดีอย่างนะภาษาเราไม่ต้องไปอะไรนะไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษก็มาได้ เออ
อ๋อตะกี้มีลิงอะเนาะ
บ่มีบ่
อ๋อตะกี้บ่มีบ่
นี่นะครับ
มีมีเจ
ทางเข้า
เออข้าวนั่นแหละ
คนมาหลายบ่เอ่ย
ก็มาไล่
อ๋อ
ก็มาไล่ว่าออกมาเมื่อกี้ลงไปเติมเตียนนี้
อืม
อันนี้เดี๋ยวบูชาโอ้ข้างในเย็นจริงด้วย
เย็น
เอ่ยเขาไปเป็นงูได้ป่ะเนี่ย
ไปกับไปน้ำเมาเลยนะ
ได้
ยาน
ยันยัง
เปิดจากความมืด
ยานความมืด
เพิ่งเข้าภาษาเมื่อกี้คนนอนนั่นบักละไล่ออก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในถ้ำนะคะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปไหว้พระกันโอ้ข้างในเย็นมาก
ข้างในเย็นค่ะ
เย็นมากข้างในนี่นะครับเข้ามาด้านในเป็นแบบนี้ โอ้ข้างในเย็นมาก ข้างในนี่มีอีเกียป่ะ ยูนี่เคยอีเกียป่ะ อีเกียก็คือค้างคาวนั่นแหละครับเอามาเลย
ถอดเกิบบ้างเลย
ข้างในนี้ก็จะมี เจดีย์ อยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเจดีย์เก่าแหละที่ชาวบ้านเขามาสร้างไว้ไหว้พระข้างในเรียบร้อยละอันนี้คือถ้ำเทิงนะครับอยู่ที่ถ้ำติ่ง หลวงพระบาง
สร้างตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหกห้า
โอ้ร้อยปีเลยเนี่ยที่ประวัติที่เขาเขียนไว้นะครับสร้างมาตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหกห้านะครับเนี่ย ที่เริ่มก่อสร้างหรือว่าอะไรสักอย่างนึงนะโอ้โหเป็นร้อยปีแล้วนะ
ภารกิจ complete สำเร็จแล้ว
พวกเราขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยดู
ใช่
เรือก็จะรอกลับรอไปส่งเราเดี๋ยวเราจะกลับกันละ
ลงมาอีกแล้ว
ทางไหนกันได้เราจะถนัด ลงเลย โอ้ย เกือบหัวซักเลย
น้ำพอน้ำแม่จดกล โอ้ยขาอ่อนเลยวะ ขาอ่อนเลย
ถ้ำติ่งสปป.ลาว
ต้องลองมา
นี่ครับเดี๋ยวกลับแล้ว
ขอบใจนะ
ขอบใจได้ กะแลม อันนี้เป็นไอไอติมนี่แหละคนลาวเขาเรียกกะแลมทับศัพท์กับภาษาฝรั่งเศสใครที่ขึ้นจากถ้ำติ่งมาแล้วแล้วก็แวะมากินข้าวที่นี่ได้นะ ที่มีร้านอาหาร มีอาหารตามสั่งด้วย เอออยู่นี่อยู่นี่ก็มีร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มเออแล้วมีกะแลม อ๋อเป็นอาหารปลาเหรออ๋อ
อาหารปลาเป็นปลา
อ๋อ
เป็นปลา
อาหารปลาเป็นปลาปลาปลาโขงนะอ๋อนี่ใครชอบกินปลาโขงนะนี่ครับมาแวะกินที่นี่ได้เลยเราดูวิวถ้ำติ่งได้ด้วยนี่ เห็นวิวน้ำโขงวิวน้ำอูแล้วก็ถ้ำติ่งตรงนี้นะครับดาวเติมแล้ว <laughs> แต่ลิฟต์ยังอยู่เดิมเหมือนเดิมนะ
ใช่ หน้าหน้าหลุดไม่เป็นไรแต่สีปากยังอยู่เหมือนเดิมเออ
ลิปแมทฟินเวอร์ใช่ไหม ขายของแล้วหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงแล้ว น้ำตกตาดแซ่ เห็นว่าเฮ้ยถึงสี่ป่ะตาดแซ่ เพิ่นต้องซื้อปีซื้อยังมานี่
อ่าใช่ก็เฟื่องหัวเลย
อ๋อ นี่ครับไปจะพาไปข้างล่างกันเขาเปิดหอดกี่โมง
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง
หาโมงบ่
ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งเหรอเวลาเหลือเล่นน้ำอยู่ อ่า นี่นะครับเรือที่เราจะไปก็เป็นเรือแบบนี้ ใช่ครับพร้อมไหมดาว
พร้อม
อ่าอันนี้ค่าเรือเท่าไหร่นะ
ค่าเรือไปกลับ สามหมื่นกีบค่ะ
สามหมื่นกีบ
นั่งเรือประมาณห้านาที
อ่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกตาดแซ่นะครับนี่เป็นน้ำตกที่ต้องนั่งเรือไปเท่านั้นนะครับค่าเรือเท่าไหร่นะดาว
สามหมื่น
อ่าสามหมื่นกีบนะครับต่อเที่ยวนะครับเนี่ย ไปกลับพาไปดูน้ำตกสวยมาก กำลังหว่านแห ตอนนี้เรามาถึงแล้วอันนี้ น้ำตกตาดแซ่ สปป.ลาว <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนกัน <laughs> อันนี้ฝรั่งเขา backpack มาเที่ยวกันคนเดียวเออ คนไม่ค่อยมีเลย น่าจะเหลือแค่เราแล้วหรือเปล่าไม่รู้ข้างบนมีหรือเปล่านะแต่ไม่เห็นเรือ เพราะเรือที่มาลำสุดท้ายเป็นเรือเรา ตอนนี้ประมาณ สี่โมง ประมาณสี่โมง เดี๋ยวไปดูกันน้ำก่อนจะมีไหมอ๋อน้ำมันไม่ค่อยมีครับ เราอาจจะมาผิดช่วง แต่ก็พอเล่นได้อยู่ นี่ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยน้ำจะเต็มตรงนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมไปดูน้ำ เออน้ำมันน้อย นี่ครับ เออ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้สามารถเล่นได้หมดเลยนะเนี่ยแล้วก็น้ำเต็มเลยเนี่ย ตอนนี้เป็นน้ำตกเลยนะตอนนี้มันลดอันนี้ผมมาเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าใครมาก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับน้ำตกตาดแซ่นะ มันไม่ค่อยมีน้ำเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำหน่อย นี่ดาวนั่งเรานั่งตรงนี้แหละเลยไม่มีใครละ มีแต่เราละอ๋อ ดาว มามามา นี่นะครับ เหมาเลยวันนี้เราเหมาน้ำตกเลยดาวมานั่งนี้เย็นสบายมากครับตอนนี้ไม่มีใครแล้วมีแค่ผมกับดาว วันนี้เราจะเหมาน้ำตกกัน <laughs> น้ำอาจจะไม่เยอะนะครับเดือนพฤษภาคมแต่ลงเล่นได้นะนี่ผมผมนั่งแช่อยู่นะ น้ำน้อยถือว่าน้ำน้อยเลยแล้วก็ถ้าใครจะมาก็แนะนำเป็นช่วงหน้าหนาวหรือหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวเนี่ยผมว่าน้ำน่าจะเยอะฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟกลางน้ำเออร้านเป็นร้านกาแฟกลางน้ำที่แบบสวยมากๆช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำไหลสวยมากเลยใครใครจะตามผมมาก็ให้คิดดีๆก่อนนะครับถ้าจะมาในช่วงเดือนนี้นะเออแต่ถ้ามาช่วงเดือนที่มันน้ำไม่เยอะอันนี้สวยแน่นอนผม confirm เลยไม่ผิดหวังแน่นอนผมเคยมารอบหนึ่งตอนนั้นแบบชอบมากสวยอลังการมากเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับแช่น้ำได้ไอ้นี่แล้วพอสมควรละ คือพอได้มาเล่นน้ำถึงน้ำมันจะไม่เยอะนะครับแต่เราได้เล่นคนเดียวแล้วก็อะไรนะมันเหมือนกับเออเราก็ได้รีแลกซ์เหมือนกันนะรู้สึกดีเหมือนกันดีมากๆเลยแหละตอนแรกนี่เหงื่อท่วมตัวเลยพอเล่นน้ำไปนี่แบบโอ้โหสดชื่นมากน้ำน้ำมันสิหลายส่งไหนอ๋อ
เดือนแปด
เดือนแปดประมาณเดือนแปดเดือนเก้านะครับถ้าใครอยากจะมานะแนะนำช่วงนั้นน่ะจะสวยมากๆเลย
ตอนนั้นมีสั่งนะ
เออสั่งไม่ใช่ล่ะบ่บ่
สั่งไปใส่
อ๋อลุงเขาบอกว่าช้างเข้าไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
ถ้าเดือนแปดสั่งสิมาอยู่
แขก แขกแขกไม่แขกแขกน้อยปีที่แล้วคนหลายบอช่วงโควิด
เขาบ่อยากมาย้านย้านพยาธิโควิด
หืมอ๋ออย่างโควิด
อย่างโควิด
เออ
อ๋อ
<laughs> แต่กี้มาไล่วะตอนบ่มีพยาธิโควิดป้าแขกมาคนต่างประเทศมาบักไล่
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้เปิ้เว้น
<laughs> ผมละทาให้เปิดประเทศว่าสั่น
<laughs> นั่นแหละ
ถามมาสองปีว่าลาวเปิดเปิดมาผมฝ่ามาเลยวันเสาร์อาทิตย์ก็มีคนอยู่เนาะ
มีวะไล่วะวันเสาร์วันอาทิตย์มีคนไล่วะ
อืม อืม
เขามีร้านเปิดอยู่บ่
มีวะ
ลุงเขาบอกว่าตอนกลางวันวันนี้ก็มีคนมาเหมือนกันนะมาเยอะเหมือนกันเออแต่ว่าแบบเขาเขามาช่วงสายๆแต่เรามาช่วงค่ำแล้วเขาเลยกลับหมดแล้วเออ
ห้าโมงอ่ะ
อืมไป
ไปยังไงลุงยังไม่ขึ้น
<laughs> นี่ไงลุงขึ้นแล้วนะ
และน้ำขาน
น้ำค้าง
แม่น้ำขานอ๋อแม่น้ำขานนี่แม่น้ำขานนี่นะครับน้ำตกสามแซ่ก็จะไหลลงแม่น้ำขานตรงนี้
ไข่บ่นี่ลุง
แม่นไข่ปะ
น่ะไข่
แม่นไข่นี่บอที่เขาไปกินน่ะ
บอกกินแก่แล้ว
อ๋อมันต้องเป็นอ่อนๆบ่
ไข่มันจะขึ้นในแม่น้ำที่มันสะอาดสะอาดแม่น้ำสกปรกมันไม่ขึ้นถ้าแม่น้ำไหนสะอาดอาจจะมีไข่
อ่า เนี่ยเนี่ยแสดงว่าสะอาดน้ำมันใส
ใช่น้ำมันสะอาดก็มีไข่
สวยงามครับธรรมชาติของสปป.ลาวนะครับสองข้างทางเราจะเห็นน้ำตกเราจะเห็นภูเขามีแม่น้ำเนี่ยครับแล้วก็เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่เขาหาปลากันเนี่ยเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะครับแล้วก็ที่เที่ยวเยอะด้วยนะเออมีหลายที่เลยนะก็จะเป็นอะไรนะที่อะไรนะวังเวียงหลวงพระบางลาวใต้ปากเซแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็มีหลายที่เลยนะครับแล้วก็แถวแถวนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีหลายที่นี่นะครับลองมาเที่ยวกันได้นะสปป.ลาวเยี่ยมมากเลยเป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก
จากนี้เราจะกลับไปที่หลวงพระบางกันนะครับใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีไปเดี๋ยวเรามาแวะกินข้าวกันก่อนอันนี้เป็นร้านอาหารริมริมโขงนี่น้ำโขงอยู่ตรงนี้เอาอย่าง
ทุกอย่างหกพันบ่
นี่ครับติ่งซำทุกอย่าง หกพัน กีบเออนี่
มันหอนเนาะมีอย่างแน่เอาอันใดแน่ลุงเอาตีนบ่เอาอันนี้
เอาอันนี้ นี่ละเออนี่นี่
ตีนเอาบ่
บัวเอานี่นี่
นี่
เออน่ากินมากเลย
อยากกินตีนไง
อยากกินตีน <laughs> เอาเอาสักขางวะ
เอาเบิ่ง
ย่ออันนั้นซอสเปรี้ยวลง
เนาะเนาะเอาเนาะเนาะเลย
ก็กินใส่
โอ้เป็นตาแสบขอบใจครับ นี่
เพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบแล้วสั่งอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดนี่นะครับ ให้ดูบรรยากาศ อันนี้ หกพัน หกพันกีบประมาณสิบห้าบาท อันนี้ไข่ลูก สี่พันกีบก็ประมาณสิบบาท
ใช่
อันนี้ข้าว ให้ดูบรรยากาศ
อันนี้เป็นร้านอาหารไทย
อืมติ่งซำอร่อยด้วย แล้วก็ไข่ลูกไข่ลูกก็อร่อย แล้วจ๋อ ครับมื้อนี้หมดไป แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นสี่พันกีบนะมื้อนี้ ได้อะไรมาดาววันนี้ หัวเปียกเลยเสื้อเปียกตัวเปียกหมดเลย ชุ่มไปด้วยเหงื่อครับวันนี้ดูดาว ของเต็มเลย อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพักผ่อนก่อนเหนื่อยมาก
ทั้งวันเลย
ใช่ทั้งวันเลยแดดสูสุดๆมันไม่เหนื่อยแต่มันเพลียแดด เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราวางแผนว่าจะไปหนองเขียว
ตื่นตีห้า
ตื่นตีห้าเอ้ยเรายังลืมอีกนิดนึงก็คือ
ตักบาตร
ตักบาตรข้าวเหนียวเออเดี๋ยวจะไปตักบาตรข้าวเหนียวกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ฟันดี้กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับเวลามาเที่ยวหลวงพระบางนะก็คือการตักบาตรข้าวเหนียว นี่ อันนี้ชุดเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบหมื่น
ห้าสิบหมื่น ห้าสิบหมื่นกีบ นี่พระเริ่มมาละ ประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวของหลวงพระบางนะครับ เเราจะเห็น พระท่านเดิน บิณฑบาตตอนเช้าๆนะครับแนะนำให้มาช่วงประมาณ ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ไม่ไม่ควรเกินหกโมงกว่าๆไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ทันพระ
อิ่มบุญ
เออ
รู้สึกดีมากเลยนะ
นี่นะครับลองมาใส่บาตรกันได้นะครับใครมาหลวงพระบางต้องห้ามพลาดเลยนะครับ
ตักบาตรข้าวเหนียว
ใช่ เออวัดเชียงทองนี่นะครับ เป็นวัดเก่าแก่ของหลวงพระบางเลยนะ ข้างหลังเราคือแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ เราจะเข้าไปไหว้พระด้านในกันเขาเปิดพอดีเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้านในกันนะครับ โชคดีมากเลย
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
เออคุณลุงเขาเปิดพอดีเลยเมื่อกี้ที่เราถามคุณลุงเขาบอกว่าวัดที่นี่นะครับสร้างมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันห้าร้อยกว่าๆตอนนี้ปีสองพันสอง ประมาณห้าร้อยกว่าปีแล้วที่นี่ก็เป็นเหมือนมรดกโลกด้วยนะ
ใช่
เมืองหลวงพระบาง
จริงเหรอ
ห้าร้อยกว่าปีนี่นะครับความรู้เลยความรู้เลยยิ่งได้ยินอายุนี่แบบตกใจเลยนะห้าร้อยปีวัดเสียงทองนะ อยู่ที่เมืองหลวงพระบางนะครับอายุห้าร้อยกว่าปีเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะใครมาเที่ยวหลวงพระบางนะครับอย่าลืมแวะมาทำบุญไหว้พระกันที่นี่ได้เลยนะครับเนี่ยมาเที่ยวชม ความสวยงามของวัดเสียงทองกันได้นะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นเมืองมรดกโลกด้วยนะครับเมืองหลวงพระบางเนี่ย เออ ตอนนี้เราก็เอารถมาคืน พอดีเรามาเช้าหน่อยร้านพี่เขายังไม่เปิด ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะคืนรถแล้วก็เดินทางไปที่ หนองเขียวกันต่อ นี่รถมาคืน นี่เดี๋ยวเรามาถาม ไอ้ ของเจ้ามีไปขนส่งสายเหนือปะคิดคิดคนเท่าไหร่
ผู้เดียวหลายคน
สองคนแปด
แปดหมื่นแปดหมื่นเจ็ด
อ๋อ แปดหมื่นต่อสองคน อ่า คอยคอยเขาเบอร์ไว้ได้ปะ เดี๋ยวเพื่ออันนี้สิได้โทรหา ผมมาสิไป ไอ้หนองเขียว
เออน้องเขียวใช่เนี่ย
สองคนแปดหมื่น สำหรับรถที่จะไปไอ้นี่นะครับ ขนส่งสายเหนือ อันนี้ผมมาติดต่อไว้ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ขนส่งสายเหนือ เพื่อไปหารถไปที่หนองเขียว เนี่ย เราก็จะเหมาเป็นรถสกายแล็บอย่างนี้นะครับ พี่เขาจะไปส่งที่ขนส่งโชคประเสริฐ อ่าอยู่ที่สายเหนือนะครับ
โศกอนันต์
อ่า
ใช่ปะ
ไม่ใช่โชคประเสริฐ โชคอนันต์มัน <laughs> มันคิวรถโชคประเสริฐนี่รถที่เราจะไปคันโน้น เป็นรถตู้
สามชั่วโมง
อ่า
หลับได้ตื่น
กระเป๋ากระเป๋าก็อยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวรอรถออกเก้าโมงประมาณเก้าโมงนะครับ
สวัสดีน้องเขียว
สวัสดีหนองเขียว หมอกสวยมาก
อากาศดีมาก
ใช่ ต้องไปทางนู้นนะครับก็จะคือเมืองงอย เป็นเมืองที่ไม่สามารถขับรถไปได้ อยากให้ดูเหงื่อผม เหงื่อจริง ๆ ไม่มีตัวแสดง
ผาชมนางหนองเขียว
นี่ครับอุ้ยสวยมาก
คุ้มค่ามาก
นี่นะครับ
แบบวิวสวยมากเลยค่ะ อยากรู้ว่าสวยแค่ไหนต้องมาดูด้วยตาตัวเองค่ะ
อ่าสปปลาว
มาหอดละเด้อ
เออเป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก